ช่วงก่อ-ร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
สวัสดีค่ะหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะ
สวัสดีครับคุณรีด สวัสดีครับคุณผู้ชม
หนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะทราบมาว่างานด้านการพัฒนาเมืองโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองมีส่วนช่วยเรื่องน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนด้วยในเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรคะหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
ครับคุณรีดก็เป็นเพราะประเทศไทยของเราต้องประสบปัญหาอุทกภัยเป็นประจำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและมีแนวโน้มมากขึ้นในอนาคตโดยแต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในปี 2554 ครับ
จำได้แม่นเลยล่ะค่ะว่าแต่ว่าทางกรมโยธาธิการและผังเมืองต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับคุณรีดเพื่อแก้ไขและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้กับพื้นที่ชุมชนพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่โบราณสถานและพื้นที่บรรเทาทุกข์ซึ่งมีปัญหาน้ำท่วมรุนแรงและเกิดขึ้นเป็นประจำคณะรัฐมนตรีจึงมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ได้วางเป้าหมาย 20 ปี จำนวนทั้งสิ้น 715 พื้นที่ชุมชน ทั้งนี้กรมจึงได้มีการศึกษาและออกแบบระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ โดยกำหนดเป็น 2 ประเภทหลัก 1. คันป้องกันน้ำท่วมล้นตลิ่งจากภายนอกพื้นที่ชุมชน และ 2. ระบบระบายน้ำที่ท่วมขังภายในชุมชนออกนอกพื้นที่ป้องกัน เมื่อการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนแล้วเสร็จ จะสามารถป้องกันและลดความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ตัวอย่างเช่น การก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่โบราณสถาน วัดชัยวัฒนาราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งกรมได้ทำการหารือและออกแบบร่วมกับกรมศิลปากร และทำการก่อสร้างเสร็จในปี 2553 สำหรับลักษณะที่สำคัญของระบบป้องกันน้ำท่วมด้านแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแบบคันป้องกันน้ำท่วมชนิดพับเก็บได้ โครงสร้างออกแบบให้ป้องกันน้ำซึมลอดใต้ดิน และบานพับสเตนเลสเป็นกำแพงป้องกันน้ำ ส่วนด้านข้างและด้านหลังเป็นกำแพงคอนกรีต สามารถพับเก็บได้เมื่อน้ำลดระดับลง เพื่อไม่ให้บดบังทัศนียภาพความสวยงามของโบราณสถาน ซึ่งเป็นระบบป้องกันน้ำท่วมรูปแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนในพื้นที่อื่นๆ เช่น จังหวัดสุโขทัย จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี ที่กรมดำเนินการอีกด้วยครับ
เสาร์หน้าค่ะเรามาดูกันว่า งานด้านการพัฒนาเมืองการพัฒนาตามแผนจะช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเมืองน่าอยู่ขึ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อย่างไรส่วนวันนี้รีดและหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองต้องลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ครับ